ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ Fish It กันอีกแล้วนะครับ และก็ในวันนี้ทาง map ก็ได้มีการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซึ่งในอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอีเวนต์ Blood Moon นะครับ บอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้ก็มีมาไม่ได้เยอะมากครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มก็จะมาอ่าน patch note ให้น้องๆทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ว่าในอัปเดตนี้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างนะครับ มาครับแล้วก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าจะมีเป็นปลาใหม่นะครับ ที่เป็นตัวละคร Secret และเป็นปลา Admin Event นะครับมา สอง ตัว ตัวแรกครับคือ Admin Event ตัวนี้นะครับก็จะมีโอกาสในการจะได้รับนะครับคือ หนึ่ง ใน ห้า เอ็ม นะครับ และก็อีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัว Secret ที่เพิ่มเติมมาใหม่คือ หนึ่ง ใน หกแสนครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสในการที่เราจะได้รับนะครับก็คือ การที่น้องๆทุกคนมาตกที่ Ocean นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่าน patch note กันดีกว่า เหมือนว่าสิ่งแรกนะครับก็คือ New Admin Event ครับ for Mount Horror ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกาะที่เป็นเกาะฮาโลวีนนะครับ ซึ่งในอีเวนต์เนี้ยครับทุกคนก็จะมีการที่จะเพิ่มโชคใหญ่ครับ หรือว่าเป็น Huge Luck นะครับ แล้วก็ Mutation Boost ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็น Limited เลยนะครับ ที่จะทำให้เรามีโอกาสในการจะได้เจ้า Blood Moon วานครับ และก็รวมไปถึง Blood Moon Mutation นะครับ ซึ่งตรงนี้พี่เอ็มก็ได้เข้าไปดูใน Discord มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะขึ้นภาพให้นะกันว่าอีเวนต์ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าคุณทารอนจะโพสต์ว่าเขาจะจัดกิจกรรมนะครับ Admin Event ในวันพุธ ซึ่งวันพุธก็จะอีกประมาณอ่าสองวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีการจัดกิจกรรม Blood Moon Event นะครับ ก็สิ่งที่แน่นอนนะครับว่าปลาที่จะตกได้ในอีเวนต์ครั้งนี้ก็คือ Admin Event ตัวนี้นะครับ จะเป็น Blood Moon วานนั่นเองอ่าแล้วก็อย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็น New Secret Ghost Narwhal นะครับ เป็น Special Cutscene ด้วยครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งใน หกแสนที่เราจะมีโอกาสในการจะได้เขานั่นเองนะครับทุกคน และก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น New Secret Ghost Narwhal นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าปลา Secret หนึ่งใน หกแสนนะครับ รวมไปถึงตัวนี้จะเป็น Special Cutscene ด้วยครับ บอกเลยว่าอันนี้เพียมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Special Cutscene นี้เขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็อย่างต่อมานะครับ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ อ่า Mutation ใหม่มา สอง ตัวครับ อันแรกคือ Sandy Mutation และก็อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็น Blood Moon Mutation นะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ วี พี Game Pass ครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะ Recolor ครับ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนสีในเรื่องของ Halo Color ครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ่าออร่าไหมครับทุกคน ซึ่งเอาจริง วี พี พี่เอ็มก็ไม่ได้เติมด้วยครับ พี่เอ็มไม่ได้เติม วี พี มานะครับ เอาจริงพี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าออร่าหรือว่าฮาโร่ตรงนี้ หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่เอาเป็นว่าน้องคนไหนที่มีเป็น วี พี Game Pass นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมีการ custom ในเรื่องของ Haro Color ได้แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างต่อมาครับ อย่างต่อมาที่เกมมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ add button นะครับ อ๋อ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มในกระเป๋าครับทุกคน มีการเพิ่มปุ่มจัดเรียงในกระเป๋าเพิ่มเติมขึ้นมาครับ บอกเลยว่าตรงนี้เป็นอะไรที่พี่เอ็มค่อนข้างที่จะชอบมากๆครับ ก็ให้น้องๆทุกคนนะครับมาที่อ่า item นะครับ เสร็จแล้วน้องๆก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือของเราครับ นี่เลย เขาจะมีการเพิ่มปุ่มตรงนี้เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Favorite ซึ่งอันเนี้ยครับก็จะเป็นปลาที่เราได้ทำการ mark เอาไว้ครับ เป็นตัวที่เราไม่ต้องการขาย แล้วก็เป็นตัวที่เราเพิ่มดาวไว้นั่นเองนะครับทุกคน และก็อย่างที่สองก็จะเป็น Mutation นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาหรือว่าตัวละครที่มีการติด Mutation นะครับ นี่เลยครับทุกคน บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ นั่นทำให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าปลาตัวไหนนั้นติด Mutation อะไรกันบ้างนะครับ และก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่มีอะไรครับ ก็คือเหมือนว่าจะเป็นหน้าที่รวมปลาไว้ทั้งหมดที่เราตกมาได้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างต่อมาในเรื่องของอัปเดตก็จะมีอ่า Remake อัปเดต rod เมนู ซึ่ง Remake อัปเดต rod เมนูเนี่ยครับทุกคนอย่างที่เห็นนะครับว่าตรงหน้าอัปเดต rod ตรงเนี้ยครับ เขาจะมีหน้าต่างมาใหม่ครับ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นอัปเดตไหน ก็คือเราสามารถที่จะกดเข้าไปดู และก็จะเป็นอัปเดตของอาทิตย์นั้นนะครับ คือมันจะไม่ได้มีการรวมอยู่ในหน้าเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราสามารถที่จะคลิกเข้ามาดูได้ครับว่าอัปเดตอาทิตย์นั้นเป็นอะไรบ้างนะครับทุกคน ซึ่งล่าสุดก็จะอยู่แถวบน หรือว่าตรงคำว่า new นะครับอ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็จะมีอ่าในเรื่องของ Big Update ที่จะมีการเพิ่ม ยี่สิบห้า ปลาเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ บอกเลยว่าอัปเดตนี้ก็เอาจริง มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เหมือนว่าแค่คุณทารอนจะมีการมาประกาศนะครับว่าในเรื่องของ Blood Moon Event นั้น จะมีการจัดอีเวนต์นะครับ เกิดขึ้นมาในวันพุธ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ที่เหลือก็อ่ะอาจจะมีการเพิ่มปลา secret เข้ามาครับ มีการแจ้งว่าจะมีอ่า mutation เพิ่มเติมเข้ามา มี วี พี Game Pass ต่างๆ มีการจัดในเรื่องของกระเป๋าใหม่ ล็อตเมนูใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ บอกเลยก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนสำหรับในอัปเดตนี้นะครับผม และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ เหมือนว่าทางหน้า Discord ครับทุกคน ทางหน้า Discord ของอ่าในเกมของ Fish It นะครับ ก็จะมีรูปของเจ้าปลา Blood Moon วานมาครับ นี่เลยครับทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Blood Moon วานที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าเป็นอีเวนท์ที่แอดมินจะจัดในวันพุธนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงถามว่ามันดีไหม เออเอาจริงมันเท่มากครับ แต่พี่เอ็มก็คิดว่าพี่เอ็มก็คงจะ ตกเขาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าโอกาสในการจะได้ตัวนี้ครับ ก็คือหนึ่งในห้าล้าน หนึ่งในห้าล้านคือมันเยอะมากๆนะครับ โอกาสที่พี่เอ็มจะตกได้นั้น คือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเคก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้พี่เอ็มก็น่าจะมาอัปเดตสำหรับ patch note ในอาทิตย์นี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็หากน้องคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับ อ่ะ ไปตกปลากันต่อครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสในการจะได้เจ้าปลาตัวใหม่หรือเปล่านะครับ เจ้านาวานตัวที่เป็นปลา skeleton นะครับ อืมโอเค ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ